The Best in You ตั้งใจเสนอ มหัศจรรย์พลังแห่งความคิด สวัสดีค่ะ ครั้งนี้โอนำหนังสือดีๆ มาเล่าให้ได้ฟังกันอีกแล้วค่ะ เป็นหนังสือที่เขียนโดยคุณเฮนรี่ โทมัส แฮมลิน ผู้ที่โอชื่นชอบผลงานของท่านมากจริงๆ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มที่พูดถึงเรื่องความคิดไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ มันคือพลังมหัศจรรย์ที่อยู่ในตัวของคนเรานี้โดยแท้จริง โดยเราจะเริ่มกันที่บทที่หนึ่งค่ะ ว่าด้วยความคิดเหตุแห่งการกระทำ จิตใจของคนเรานี้มีอยู่ด้วยกันสองลักษณะใหญ่ๆก็คือ จิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก ซึ่งในบางครั้งสำหรับคำว่าจิตสำนึกนี้ โอจะใช้คำว่าสติปัญญาในบางบริบท เพราะเป็นลักษณะของการคิดด้วยการรู้ตัว และเมื่อไหร่ที่เราคิดอย่างรู้ตัวทั่วพร้อม ก็จะก่อให้เกิดเป็นสติปัญญาขึ้นมานั่นเอง โดยจิตสำนึกนี้จะประกอบไปด้วยความรู้และประสบการณ์ผ่านผัสสะทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้จากหนังสือ การพูดคุย หรือจากการประสบพบเจอเหตุการณ์ต่างๆด้วยตนเอง มันมีลักษณะของการมีเหตุมีผลและสร้างเป็นบทสรุปขึ้นมา แต่สุดท้ายแล้ว ความคิดในลักษณะเหล่านี้จะถูกส่งผ่านลงสู่จิตใต้สำนึก โดยที่จิตใต้สำนึกนี้จะคือจิตแห่งการกระทำมันจะรับผิดชอบทุกๆสิ่งที่เราทำ มันจะปูไว้ซึ่งความทรงจำและสัญชาตญาณ เปรียบได้กับห้วงน้ำแห่งพลังอันยิ่งใหญ่ได้อาศัยอยู่ในนั้น มันคือปัญญาญาณอันยิ่งใหญ่และมหัศจรรย์ที่ประกอบไปด้วยกระบวนการที่ซับซ้อนอยู่ภายในตัวเรา และทำให้ชีวิตเป็นไป ซึ่งผู้ที่ทรงภูมิความรู้อย่างสูงยิ่งก็ยังไม่อาจหยั่งถึงความวิเศษแห่งพลังนี้ ถ้าเพียงแต่เราจะรู้มากพอในการที่จะควบคุมจัดการให้มันทำงาน และด้วยการควบคุมนี้เราจะสามารถควบคุมการกระทำของเราได้ และด้วยการควบคุมการกระทำนี้ เราจะคือผู้ปั้นแต่งชีวิตของเราให้เป็นไป และสามารถเอาชนะสิ่งที่เรียกว่าโชคชะตา เจ้าสิ่งที่เรียกว่าจิตใต้สำนึกนี้ที่บางทีเราพอจะเรียกว่ามันคือขุมแห่งปัญญาอันยิ่งใหญ่ และกระบวนการแห่งพลังอันใหญ่ยิ่งก็พอจะว่าได้เช่นกัน ซึ่งการกระทำทั้งหมดทั้งมวลนั้นล้วนแล้วแต่ขึ้นอยู่กับมันทั้งสิ้น สิ่งหนึ่งที่พอจะพูดได้ว่าทุกๆความคิดและความเชื่อมั่นศรัทธานั้นล้วนแล้วแต่ถูกส่งลงไปเก็บไว้ที่เธอทั้งนั้น จิตใต้สำนึก หากแต่ก็นี่เองที่ว่าความคิดของเรานี้คือที่มาแห่งการกระทำ เมื่อความคิดนี้ถูกส่งลงไปยังจิตใต้สำนึก เวลาที่เราจะกระทำสิ่งใดๆลงไป มันจึงเป็นการดึงกลับคืนมาจากจิตใต้สำนึก และนำพาไปสู่การกระทำของคนเรานั่นเอง หากเรามีความคิดอันชั่วร้ายส่งลงไปยังจิตใต้สำนึก แน่นอนที่ว่ามันย่อมเป็นที่มาแห่งการกระทำอันชั่วร้ายด้วยเช่นกัน มันเป็นผลอย่างเป็นธรรมชาติ หรือถ้าคนเรามีความคิดที่อ่อนแอ หรือความคิดแห่งความล้มเหลว พ่ายแพ้ ส่งลงไป สิ่งนี้ย่อมนำไปสู่การกระทำที่ล้มเหลวและพ่ายแพ้ตามมา ในอีกทางหนึ่งก็คือ หากเรามีความคิดที่ดีงามส่งลงไป สิ่งนี้ย่อมเป็นบ่อเกิดแห่งการกระทำอันดีงามเช่นกัน ถ้าเราส่งความคิดแห่งความแข็งแกร่ง แข็งแรง ความสำเร็จ และความคิดที่ว่าเราสามารถที่จะบรรลุซึ่งเป้าหมายใดๆที่เราต้องการได้แล้ว มันย่อมนำพาเราไปสู่การกระทำแห่งความสำเร็จเฉกเช่นเดียวกัน มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนเราจะส่งความคิดที่ชั่วร้ายเลวทรามลงไปยังจิตใต้สำนึก และมันจะส่งผลให้เรากระทำหรือลงมือทำในสิ่งที่ดี หลายต่อหลายคนที่พยายามจะทำอย่างนั้นด้วยการบอกว่ามันไม่เป็นไรหรอกที่เราจะคิดในสิ่งที่ไม่ดี เพราะเราสามารถที่จะมีความสุขกับความคิดที่ไม่ดีได้ แต่เราทำในสิ่งที่ดีได้ อย่างนี้แล้วถึงอย่างไรเราก็ยังเก็บงำมันไว้เป็นเพียงแค่ความคิดเท่านั้น ไม่ได้แสดงออกไปสักหน่อย อย่าลืมว่ามันคือพลังอันยิ่งใหญ่ พลังแห่งความเชื่อมั่นศรัทธาที่ถูกส่งลงไปยังจิตใต้สำนึก ทุกๆความคิดแห่งความชั่วร้ายที่ถูกส่งลงไปครั้งแล้วครั้งเล่า ในที่สุดแล้วมันจะมีพลังมากเพียงพอที่จะเหนือการควบคุม แล้วในที่สุดผู้ที่เป็นเจ้าของความคิดนั้นก็จะเริ่มอ่อนแอและเป็นทาสมัน จนนำไปสู่การกระทำที่ไม่ถูกต้องได้ เมื่อในความเป็นจริงแล้ว คนผู้นั้นมีความคิดโดยส่วนใหญ่เป็นไปในลักษณะของความคิดที่ชั่วร้าย หรือความคิดที่ไม่ดีทั้งหลาย หรือแม้กระทั่งผู้ที่มีความคิดขลาดเขลาหรือคิดว่าตัวเองไม่มีโอกาส เป็นไปไม่ได้เลยที่สุดท้ายแล้วมันจะไม่ก่อเกิดเป็นการกระทำในทางที่ผิดที่ชั่วร้าย นั่นก็เพราะด้วยความคิดแห่งความชั่วร้ายนั้น พวกเขามีอารมณ์ร่วมไปกับความคิดนั้นๆ ว่าตนเองไม่สามารถที่จะรู้สึกพึงพอใจในสิ่งต่างๆได้เลย และด้วยการมีความคิดเหล่านี้ ต่อให้เขาพยายามควบคุมการกระทำของตนเอง แต่ความคิดแห่งความไม่พึงพอใจเหล่านี้ ก็มักจะเป็นเหตุให้คนผู้นั้นเกิดอาการเจ็บป่วยบางอย่างที่ไม่สามารถรักษาได้ด้วยยารักษาโรคทั่วไป นั่นก็เพราะพวกเขาเป็นทุกข์ภายในด้วยความรู้สึกผิดกับความคิดชั่วร้ายของตนเอง เพียงแค่ความคิดนี้ก็สามารถทำลายผู้คนให้ย่อยยับลงได้แล้ว เราสามารถมองเห็นภาพผลลัพธ์ของความคิดเหล่านี้ได้จากผู้คนรอบข้างเรานี่เอง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นญาติ เป็นคนใกล้ชิดใดๆ ความคิดจะนำเขาไปสู่การกระทำ เมื่อไหร่ที่ความคิดนั้นถูกส่งลงไปสู่จิตใต้สำนึกแล้ว สุดท้ายมันจะผลิตผลลัพธ์ตามลักษณะแห่งความคิดนั้นๆเสมอ ซึ่งหลายครั้งที่เราอาจจะเคยได้ยินลักษณะความคิดแบบที่เรียกว่า คนคิดบวก คนคิดลบ หรือคนมองโลกในแง่ดี คนมองโลกในแง่ร้าย ซึ่งเป็นลักษณะความคิดที่ตรงกันข้ามกัน เมื่อความคิดใดที่มันถูกส่งลงไป ใส่ลงไปยังจิตใต้สำนึกมากกว่ากัน มันย่อมก่อเกิดเป็นผลลัพธ์แห่งการกระทำอย่างเป็นธรรมชาติ และทำให้เราคิดว่านี่แหละมันคือธรรมชาติของคนผู้นั้น ใครที่มีความคิดแห่งความโกรธเกลียดที่รุนแรง แม้ในสิ่งที่ตนเองเป็นผู้คิด ย่อมเป็นไปได้ที่จะนำทางเขาไปสู่ความคิดแห่งการทำร้ายทำลายผู้อื่น และถ้ายิ่งเขาคิดที่อยากจะทำร้ายผู้อื่นมากเข้าและมากเข้า มันเป็นไปได้ที่จะทำให้เขาลงมือทำเช่นความคิดนั้นจริงๆ ส่วนใครก็ตามที่มองเห็นความผิด แม้ในความผิดของตนหรือของผู้อื่น และคิดที่อยากจะให้อภัย พยายามคิดในทางที่ดี และคงความคิดแห่งความดีงามเอาไว้ในจิตใจ ความคิดดีเหล่านี้ย่อมทำให้เขามีชีวิตที่มีความสุข และรู้สึกสงบได้ง่าย แล้วก็นำเขาไปสู่ความรู้สึกที่สูงส่งมากยิ่งยิ่งขึ้นไป รวมไปถึงความสำเร็จใดๆที่เขาต้องการได้ด้วยเช่นกัน อีกครั้งที่ต้องขอย้ำว่า เจ้าความคิดแห่งความอ่อนแอ ความคิดแห่งความกลัว ไม่ว่าจะกลัวอะไรก็ตาม ความกลัวนี้จะนำทางเขาไปสู่ที่ที่เขากลัวได้เสมอ ความคิดเหล่านี้จะนำไปสู่ความคิดที่ว่าตนเองอ่อนแอ นำตัวเองไปสู่ความลังเลสงสัยในความสามารถของตนเอง นำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด ส่วนใครก็ตามที่จิตใจของเขาเต็มไปด้วยความคิดแห่งความสำเร็จ คิดในสิ่งที่ดี คอยตอกย้ำกับตัวเองแต่ประโยคแห่งความสำเร็จและความดีงาม สิ่งนี้ย่อมนำเขาไปสู่การเป็นผู้ที่เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง เชื่อมั่นในการกระทำที่ดีของตนเอง และเมื่อมันก่อเกิดเป็นแรงศรัทธาที่นำความคิดนี้ลงลึกไปสู่ระดับจิตใต้สำนึก มันจะยิ่งทำให้เขามีพลังที่มากขึ้น รู้สึกกระตือรือร้นมากขึ้น และเชื่อมั่นในการกระทำแห่งความสำเร็จของตนเองมากขึ้น ซึ่งนี่เป็นวิธีการง่ายๆ แห่งการฝึกฝนในการคิดที่ถูกที่ควร มันคือกฎแห่งชีวิต มันคือกฎที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยง และไม่สามารถเล่นเล่ห์กลใดๆได้เลย เมื่อไหร่ที่คุณคิด ไม่ช้าไม่นาน ความคิดนั้นจะนำเราไปสู่การกระทำ และด้วยการกระทำนี้ ชีวิตของเราจะขึ้นอยู่กับมัน ชีวิตนี้ขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเราเอง และเราคงจะเห็นได้ว่า ตัวเรานี้เป็นนายแห่งความคิด เป็นผู้ที่สามารถบงการความคิดของเราได้ เมื่อเรารู้จักที่จะควบคุมความคิด เราจะสามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้อย่างเต็มที่ และด้วยการควบคุมความคิด เรากำลังควบคุมการกระทำของตัวเราเอง และด้วยการควบคุมการกระทำ เรากำลังหล่อหลอมชีวิตของตัวเราเองให้เป็นไป และทุกๆสถานการณ์แห่งชีวิตจะถูกปั้นแต่งขึ้นมาจนกลายมาเป็นโชคชะตาของตัวเราเอง จำไว้ว่าชีวิตนั้นไม่ได้เป็นไปตามโอกาสหรือโชค และไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไรที่อยู่นอกตัวเราเองเลย หากแต่มันเป็นผลมาจากความคิดโดยส่วนใหญ่ของตัวเราเอง อะไรที่เราคิดย่อมก่อผลต่อตัวเราทั้งสิ้น และด้วยการควบคุมความคิดนี้เอง ทุกสิ่งสามารถสำเร็จได้ ดุจดังพระเจ้าได้ยื่นอุ้งหัตถ์ของพระองค์มาช่วยไว้ เราจะสามารถดูแลปกครองและนำทางชีวิตของตัวเราเองได้ ด้วยการคิดอย่างมีสตินี่เองที่เป็นจุดเริ่มต้นแห่งโชคชะตาทั้งปวง เรานี่เองคือส่วนหนึ่งของพลังอันยิ่งใหญ่แห่งจักรวาลนี้ และพลังนี้มันคือพลังแห่งความคิด มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้พลังอันยิ่งใหญ่นี้อย่างไร เรามีพลังงานและพลังงานนี้มันสามารถผลักดันให้เราเดินไปข้างหน้าได้ เช่นเดียวกันที่พลังเท่าๆกันนี้สามารถทำให้เราเดินถอยหลังได้เหมือนกัน ความคิดนี้สามารถที่จะสร้างสรรค์ชีวิตให้เราเป็นไป และสามารถทำลายเราได้ไม่ต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้พลังนี้ไปในทางที่สร้างสรรค์หรือทำลาย ใช้ไปในทางที่ร้ายหรือดี และในความเป็นจริงแห่งชีวิตแล้ว ชีวิตนั้นสมควรอย่างยิ่งที่จะประสบความสำเร็จ มีสุขภาพที่ดี มีความสุข มีความรื่นรมในชีวิต จงจำประโยคนี้ให้ขึ้นใจว่า อะไรที่เราหว่านลงไป เราย่อมได้รับผลเช่นนั้น
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ